สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง All Fantasy BB Books นะคะ วันนี้ BB จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง คดีฆาตกรรมในบ้านสิบเหลี่ยม เขียนโดย ยูกิโตะ อายะสึจิ ผู้แปล ชวีวงศ์ อัศเวเสนา เป็นหนังสือแนว นวนิยายสืบสวนสอบสวน นวนิยายแปล นวนิยายญี่ปุ่น นวนิยายฆาตกรรม คำโปรย นักศึกษา 7 คน ซึ่งเป็นสมาชิกของชมรมลึกลับของมหาวิทยาลัย ตัดสินใจที่จะใช้เวลาช่วงวันหยุดยาว1สัปดาห์ บนเกาะซึโนะจิมะ นอกชายฝั่งญี่ปุ่น 6 เดือนก่อนหน้านี้ เจ้าของเกาะถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมพร้อมกับภรรยาและแม่บ้านของเขา และคดีนี้ยังไม่คลี่คลาย ไม่นานหลังจากที่พวกเขามาถึง พวกเขาเริ่มสงสัยว่าหนึ่งในจำนวนของพวกเขาตั้งใจจะฆ่าพวกเขาทีละคน แต่คนคนนั้นคือใคร ติดตามได้ในเล่ม หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 294 หน้า ราคา 295 บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์แพรว นิยายเล่มนี้ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1987 และได้รับการตีพิมพ์ต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่พิกัดใต้คลิป ใครชอบคลิปนี้สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ BB ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย